Oh, hi.
สวัสดีครับคุณครู
Welcome to my school.
คงไม่ว่ากันนะครับผมจะเข้าห้องแบบไม่ต้องเคาะประตู
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
หนึ่งลบแปดเท่ากับเท่าไหร่เลยลบเจ็ดใช่ไหม
Answer the th- You're doing fantastic.
จะไม่ผิด
You're doing fantastic.
โคตรง่ายเลยคุณครู
Problem three. Good one.
โอเค มีรางวัลให้เปล่าคุณโกเอามาดิ
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
เหรียญบาทแล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้ เบื่อที่จะเก็บหนังสือแล้วนั่น
Problem one. One. Uh-huh.
ข้อ นี
You got it.
้อ่า
Problem, problem two.
What โอ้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 ต้องรีบหยิบน้ำแล้วกดซื้อ แม่ได้คุณครูมันจะมาแล้วเนี่ย ออกไป ไม่
Oh, schoolhouse. Everybody. Problem three. Good one. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Pro equals problem two.
แล้วใครมันจะไปทำได้วะเนี่ย
Plus.
เฮ้ยยังไม่เขียนอะไรเลยเนี่ย ไม่กล้าเขียนอะไรเลยใช่ไหมโอ้ไม้เรียว เกลียดที่สุดเลย
No running in the halls.
แล้วมาทำไม
Fifteen seconds.
สิบห้าวิ
Detention for you.
ให้ตาย เลย
When will you learn?
นี่มันใช่เวลาไหมฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเขียวๆนะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยคุณครูเข้ามาได้ไงครูไอ้ครู
Oh, hi. Everybody's friend. Great. Come here and get your prize.
หยิบเหรียญไม่ได้อีก
A shot plus was
คุณครู คุณครูหายไปไหน อ๋อรู้แล้ว โอเคเราต้องเตรียมพร้อมวิ่งใช่ไหมขั้นคุณครูหายเท่ากับต้องวิ่ง อีกแล้วเหรอ แล้วกระโดดห้าครั้งแล้วมันใช่เวลาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ครู